และคลิปนี้นะครับผมจะมาแชร์โปรแกรมโปรแกรมหนึ่งนะครับ ที่ผมว่าเออผม test มาแล้วมันดีนะครับ ก็คือ gminer นะครับ จะเป็นไงก็ไปชมกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดีครับเพื่อนคนผมพีใจพีช Channel นะครับ channel นี้เนี่ยเน้นให้ความรู้กับเรื่องของการเอาการ์ดจอนะครับเตรียมไว้เล่นเกมไว้ตัดต่อเนี่ยเอามาขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีเพื่อสร้างรายได้นะครับ โอเค gminer นะครับเป็นโปรแกรมที่แบบว่าผมเคยทำมานานมากแล้วนะก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็เป็นโปรแกรมที่แบบว่า เขาบอกว่ากันว่าเนาะมันให้ค่าแชร์ที่ดีกว่านะครับดีกว่าตัวโปรแกรมอื่นๆนะครับคือมันมี pool น่าจะเป็น two miner นะเขาทำบทความออกมาเนาะว่า gminer นี่จัดว่าแจ่มนะครับทีนี้เนี่ย วันเมื่อสัก สองสาม วันที่ผ่านมาเนาะ gminer เขาออกอัปเดตอันใหม่นะครับซึ่งสามารถปลดล็อกไอตัว lhr นะครับตระกูล lhr ทั้งหมดแล้วก็ให้แรงขุดที่นิ่งนะครับซึ่งผมเองก็ได้ test ดูแล้วนะมันก็จัดว่าแจ่มเลยนะครับคือกราฟจากที่เป็นกระยึกกระยือกระยึกกระยือแรงขุดไม่นิ่งนะครับวันนี้ก็มาใช้ gminer แรงขุดมันก็นิ่งนะครับคล้ายๆกับ แอล แอล Miner นะครับแต่ว่าเพิ่มเติมพิเศษของไอตัว gminer เวอร์ชันใหม่เนี่ยมัน auto นะเราไม่ต้องคีย์คำสั่งอะไรมากมายเลยนะครับวันนี้ก็เลยมาทำให้ดูนะว่า step ในการที่จะทำให้มันสำเร็จเนี่ยทำยังไงนะครับโอเคไปชมกันที่หน้าจอเลยก็อันนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนนะตัว ตัวโปรแกรมนะครับก็ขุดมาได้สักพักแล้วนะแรงขุดก็นิ่งๆนิ่งประมาณหนึ่งนะนิ่งแหละเออนิ่งกว่าปกตินะครับอันนี้เนี่ยขุดด้วย เอ็น บี Miner นะครับ ช่วงแรกนี้เนาะ แล้วก็ช่วงถัดมาที่กราฟเป็นยึกยือตรงนี้เนี่ย ขุดด้วย gminer นะเออแต่ว่า gminer เนี่ยตอนนั้นยังเซตไม่เรียบร้อยนะอ่า แล้วก็ตรงนี้นะเปลี่ยนมาเป็น T-Rex Miner ที่ปลดล็อกได้นะครับก็แรงขุดก็จะเป็นฟันปลาคล้ายๆกับของ เอ็น บี Miner เลยนะครับทีนี้ตอนหลังมาก็มาลองปรับตัว gminer นะเป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดนะครับ สองจุดหกแปด แล้วก็ ทำการอัปเดต driver อะไรให้เรียบร้อยนะเนี่ยตอนนี้แรงขุดนิ่งกริบนะครับมาวันนี้ก็จะมาพาทำนะครับเดี๋ยว ย้ายฟาร์มนิดนึงนะครับ โอเคครับผมก็มาดูกันที่เครื่องนี้นะครับเครื่องนี้นะครับก็เป็นเครื่อง สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ทั้งหมดแปดใบนะครับ จริงๆแรงขุดตอนนี้มันก็ดูเหมือนจะนิ่งแล้วเนาะ อ่าเนี่ยนะแต่กราฟก็ยังเป็นฟันปลายึกยือยึกยืออยู่นะครับก็คือแรงขุดมันจะวิ่งอยู่สี่ร้อยยี่สิบนิดๆหน่อยๆอ่ะสี่ร้อยสิบกว่าไปถึงสี่ร้อยสามสิบนะครับ แปดใบเนี่ยก็น่าจะต้องวิ่งแรงกว่านี้นะอ่ะเดี๋ยวผมจะทำการ ลงเป็น gminer นะ ตอนนี้เนี่ยก็ใช้เป็นตัว N B Miner สามสิบเก้าจุดสอง อยู่นะครับ ใช้เป็น lhr เจ็ดสิบ นะครับ ตัวโค้ดมานะครับ อ่ะ โอเค มา เรามาเริ่มทำนะครับ ก็ให้เพื่อนๆต้องทำการอัปเดตตัว HiveOS นะครับ เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าก่อนนะครับ นี่นะ กดอัปเดตตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คลิกตรงนี้เลย เนี่ยนะ เขาก็จะบอกว่า เออ ใหม่ล่าเนี่ย โอ้ นี่ มีเวอร์ชันใหม่ออกมาอีกแล้วเนาะ สามสิบเก้าจุดสี่ นะ ของ N B Miner นะครับ นี่เวอร์ชันเก่าเนี้ยก็คือ T-Rex Miner Update อ่ะ ประมาณนี้นะ เราก็อัปเดตไปเลยนะ เนี่ย gminer ที่ผมบอกเนี่ย มันมาตั้งแต่เวอร์ชันเก้าหนึ่งห้า นะครับ อ่ะ เรากด force upgrade เลยนะครับ โอเค กดอัปเกรดไป ในขั้นแรกนี้ก็อาจจะยังไม่จำเป็นต้อง reboot ก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการอัปเดต driver ด้วยนะครับ เพราะว่า driver ตอนนี้เนี่ยยังเป็น driver สี่หกศูนย์ อยู่นะครับ ต้องอัพให้เป็น สี่เจ็ดศูนย์ ขึ้นไปนะครับ มันถึงจะวิ่งดีนะ เพื่อนๆคนไหนใช้ Windows ก็ใช้ วิธีเดียวกันได้เลยนะครับ ก็ไปอัปเดตตัว ไปโหลดตัวขุดอันใหม่นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ ระหว่าง รออัปเดตนะครับ เข้าไปใน Google นะ พิมพ์ว่า gminer นะครับ แล้วก็ไปโหลดตัวตัวขุดตัวใหม่นะครับ นี่นะ สองขีดล่างหกแปด ไอตัวนี้นะครับ ตัวอัปเดตใหม่เนี่ย คืออัปเดตจาก สองจุดหกเจ็ด ตรงที่ว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็น Detect Lock lhr จี พี ยู แบบ auto เลยนะ แล้วก็ Unlock Auto นะ อืม ขุดเอง auto อะไรเองหมดเลยนะครับ ง่ายเลยอันเนี้ยนะนะ ก็ต้องอัปเดต driver นะ miner require เนี่ย last เอ่อ latest NVIDIA driver นะครับ เป็นเวอร์ชันสี่เจ็ดศูนย์ บวกนะครับ แล้วก็ใน HiveOS เนี่ยเขาบอกว่าให้ทำการ run อัปเดตนะ โดยใช้คำสั่งว่า NVIDIA driver update นะครับ เราเดี๋ยวเราก็ต้องทำตามนะครับ ประมาณนี้นะ อ่ะ อันนี้นะ อันนี้ก็ทำการอัปเดตตัว HiveOS เรียบร้อยนะครับ ผมก็อันนี้นะ ตัวขุดมันเริ่มขุดกลับมาขุดอีกแล้วนะครับ เราก็เข้าไปสิงนะครับ เพื่อทำการ อัปเดตตัว NVIDIA driver นะครับ คือจริงๆ รันใน command นี้ก็ได้นะครับ แต่ว่า เท่าที่ผมลองดูนะ ถ้ารันใน command อันนี้เนี่ย บางทีเราไม่รู้นะว่ามันอัปเดตเสร็จหรือยังนะครับ ก็มาดูใน shell ดีกว่าเนาะ มันจะได้เห็นภาพเนาะว่า เอ้ย อัปเดตเสร็จแล้วนะ หรือยังไม่เสร็จ เนี่ยนะ คลิกลิงก์ตรงนี้ ทีนี้มันจะขึ้นหน้านี้มานะครับ ให้เราทำการ พิมพ์ว่า miner เว้นวรรค stop ก่อนนะครับ หยุดขุดก่อน ตึ้ง อ่ะ มันก็ทำการหยุดขุดนะครับ เดี๋ยวตรงนี้มันก็จะหยุดนะ อ่ะ เนี่ย มันหยุดแล้วเรียบร้อย ทีนี้นะครับ ให้ทำการพิมพ์ว่า nvidia ลบ driver ลบอัปเดตนะครับ กดแค่นี้พอก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวใหม่เนี่ยมันจะเป็น สี่เจ็ดศูนย์ อันนี้นะเป็น สี่เจ็ดศูนย์จุดเจ็ดสี่ นะครับ อ่า ก็รอนะครับ เนี่ยนะ มันก็ทำการดาวน์โหลดตัว driver ลงมานะครับ ไฟล์ประมาณน่าจะเป็นร้อยเมกนะ ไฟล์ประมาณร้อย ร้อยเมกหรือไงนี่แหละ ใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ ขึ้นกับความเร็วของ ยู เอส บี ของเพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดใครใช้เป็นตัว เอส เอส ดี นะครับ ก็มันก็จะเร็วหน่อยนะครับ หรือถ้าเกิดใครจะใช้ ยู เอส บี เนาะ ก็ไปตามลายแทงที่ผมเคยให้ไว้นะ ตัว ยู เอส บี ที่ว่าเนี่ย ก็เป็นของ SanDisk ไอตัวนั้นเนี่ย อัปเดตเร็วอยู่นะครับ ไอตัวเครื่องนี้นะ ก็ใช้เป็น SanDisk ตัวนั้นนะครับ เนี่ยนะครับ เขาก็ทำการ uncompress แล้วก็รอไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้นะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะ ระหว่างระหว่างรอเนี่ย ระหว่างรออัปเดต driver นะ เราก็มาจัดการตัวฟาร์มของเรานะครับ โดยการคลิกไปที่ฟาร์มก่อนนะ อ่า เราก็สร้าง flight sheet อันใหม่มาเลยก็ได้นะครับ เนี่ยนะเพื่อนๆดูนะ ระหว่างอัปเดตเนี่ย มันก็จะขึ้น missing unit นะครับ ขึ้นเป็นแดงๆก่อนนะ ไม่ต้องตกใจนะ ขั้นตอนนี้เนี่ยก็เนี่ย มันกำลังเอา driver เดิมออกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลงอันใหม่ให้นะครับ อ่ะ เรามาสร้าง flight sheet กันเลยนะครับ ก็กดไปที่ฟาร์มทีหนึ่งนะ อ่า ฟาร์มของเราเอง แล้วก็เลือกตรง flight sheet นะครับ ทีนี้ คือถ้าเพื่อนๆ add wallet Ethereum ไปแล้วเนาะ ก็ประมาณนี้นะ ก็คือ add wallet เข้าไปนั่นแหละนะ ถ้ามีอันเดิมอยู่แล้วใช้อันเดิมไปเลย คลิกที่ flight sheet นะครับ แล้วก็กดสร้าง Ethereum นะครับ Coin eth นะครับ เลือก wallet นะครับ ตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะครับ แล้วก็ pool นี้ก็เอา pool เดิมก็ได้นะครับ อ่ะ ผมใช้เป็น Ethermine โอเค กด apply นะครับ แล้วก็ miner นะ เลือกเป็น gminer นะครับ นี่นะ ทีนี้กด set up miner config นะครับ extra argument เนี่ยไม่ต้องใส่เลยนะ ยกเว้นว่าเพื่อนๆอยากจะใช้มันเนี่ยขุดบางบางการ์ดหรืออะไรเงี้ยครับ ก็มาคลิกตรงนี้ได้นะ แต่ถ้าเพื่อนๆเอาทุกการ์ดนะไม่ต้องใส่อะไรเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาดูตรงนี้นะ ให้คลิกเป็น สองจุดหกแปด นะ force ไปเลยนะครับ ว่าเป็นเวอร์ชันนี้นะครับ บางทีมันไม่อัปเดตให้นะ เออ เท่าที่ลองนะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ สองจุดหกเจ็ด อยู่ แล้วก็กดเป็นเนี่ย latest version นะครับ คือบางทีมันไม่อัปเดตให้นะ เรามาเลือกไปเลยนะ ว่าฉันจะเอา สองจุดหกแปด ประมาณนี้เนาะ กด apply ไปเลยนะครับ แล้วก็สร้าง flight sheet ใหม่นะ ผมเขียนว่า gminer eth นะครับ lhr นะครับ แล้วก็กด create flight sheet นะครับ อ่ะ เราก็ได้ flight sheet ใหม่มาแล้วเนาะ อ่า ทีนี้นะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเอามารันกันเนาะ อ่ะ ก็เลือกไป เดี๋ยวนะ เลือกเครื่องนะครับ เลือกเครื่องนี้ขึ้นมาเลย ตึ้ง เสร็จแล้วนะ กลับไปดูว่ามันอัปเดตเสร็จยัง โอเค ขั้นตอนนี้ค่อนข้างนานนะ installing ดี เค เอ็ม เอส kernel module อันนี้นะครับ อาจจะใช้เวลาสักประมาณ ห้า นาทีนะครับ นานอยู่พอสมควรนะ อ่ะ โอ้ย เร็วเว้ย <laughs> วันนี้โมยังไม่ทันเสร็จนะ มันจะเสร็จละ แล้วเดี๋ยวมันอัปเดตอีกนิดๆหน่อยๆนะ แล้วมันก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับ เนี่ยนะ เช็ค เช็ค ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอเค อ่า สักครู่เราสักครู่เนี่ยนะ โอเคครับ คิดว่าน่าจะเสร็จแล้วแหละนะ เนี่ย เริ่ม start service แล้ว driver installation successfully นะครับ ก็ อืม จบนะ อ่า พอขึ้น root ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าจบแล้วนะครับ เพื่อนๆ ก็เราก็ให้ทำอย่างนี้นะ ผมแนะนำว่าให้ reboot เครื่องทีหนึ่งก่อนครับ โยกกลับมาที่เครื่องเราเนาะ ไปที่ power action แล้วก็ reboot ทีหนึ่งนะครับ อ่า พอ reboot เสร็จนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมายิง flight sheet รอไว้เลยนะ กดไปที่ flight sheet นะครับ แล้วก็เนี่ยนะ ไอ้ gminer ที่เราสร้างไปเมื่อกี้นะครับ นี่นะ ให้มาเช็คดูตรงนี้นะ gminer เวอร์ชัน สองจุดหกแปด นะ กดยิงจรวดไปเลย อ่า เรียบร้อย แล้วก็รอนะ แค่รอ ตอนนี้เครื่องก็น่าจะเริ่ม reboot แล้วนะครับ โอเค เครื่องเราก็จะเริ่มกลับมาซิ่งแล้วนะครับ อันนี้ก็ปิด shell อันเดิมไปก่อนเลยนะครับ leave โอเค แล้วเดี๋ยวมาเปิด shell อันใหม่นะ ทุกอย่างนะ ก็น่าจะ complete นะ เวอร์ชันใหม่ล่านะ อ่า driver ก็ สี่เจ็ดศูนย์ แล้ว อ่า แล้วก็ flight sheet ก็สร้างแล้ว ยิงไปแล้วด้วยนะครับ เหลือแค่รอเครื่องกลับมา run แค่นั้นเองนะครับ อ่ะ แล้วก็กด Remote Access รอเลยนะครับ คิดว่าเดี๋ยวมันต้องมาแล้วล่ะ อ่า นี่นะ เครื่องกลับมาบูตแล้วนะครับ หนึ่งนาทีที่ผ่านมาเนาะ เราก็ run shell รอไว้เลยนะครับ start shell อ่ะ shell ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็คลิกเลยนะครับ แล้วก็ นี่นะ อืม ดูรายละเอียดเนาะ มันก็ขึ้นมาแล้วว่า สี่เจ็ดศูนย์จุดเจ็ดสี่ นะครับ อัปเดตเรียบร้อย เราพิมพ์ว่า miner เลยนะครับ มันก็จะทำการรัน อ๋อ มันกำลัง กำลังลง gminer อยู่นะครับ นี่นะ อ่า มันก็โหลด gminer install เรียบร้อย ถ้าเกิดว่าเราเห็นหน้านี้เนี่ย ก็ให้ดีใจไว้ได้เลยนะว่าได้เวอร์ชันถูกต้องแน่นอนนะ ขุดได้แน่นอน อันนี้ผมรับประกันฟันธง โอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอเคครับ นี่นะ มันก็รัน gminer มาแล้วนะครับ อืม เซตนู่นนี่นั่นเรียบร้อย อ่า temp limit อยู่ที่ เก้าสิบทับหนึ่งร้อยยี่สิบ ประมาณนี้เนาะ อันนี้เป็น default ของโปรแกรมเขานะครับ เขาเซตมาแล้วเนาะ อ่ะ ทีนี้นะ มา เรามาดูแรงขุดกัน ก็ verify ดี เอ ซี เรียบร้อย ใช้เวลา สิบสาม วินาที ตืดตืดตืด ช่วงแรกมันก็จะยังไม่ unlock นะครับนี่นะ แรงขุดมันจะโชว์แบบบ้านๆ <laughs> แรงขุดธรรมดาอยู่นะ สามแปด สามแปดจุดห้า ช่วงนี้นะ อืม โอเคนะ อ่ะ เนี่ยนะ เริ่มเริ่มขึ้นแล้วเนาะ ขึ้นมาครั้งแรกเนี่ย ห้าสิบ แล้วนะครับ อืม แจ่มเลย บอกเลยนะ แต่ว่า power นะ power เนี่ย เท่าที่ไปหาข้อมูลมา มัน มันหลอกนะ มันไม่ได้เป๊ะตามนี้นะครับ อืม แต่ก็คือไม่ได้เป๊ะ แต่ว่ามันก็ลดลงนะครับ มัน power มันใช้น้อยลง ค่อนข้างเยอะนะ อ่า ประมาณนี้นะ อ่า เนี่ยนะ แรงขุดก็ขึ้นมาแล้วนะครับเพื่อน ทีนี้นะครับ เราก็สามารถดันตัว mem clock ดันอะไรเงี้ย เพิ่มเติมได้เลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยของ setting เครื่องนี้นะครับ ก็ดัน core clock อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ mem เนี่ยอยู่ที่อยู่แค่ สองพัน เองเนาะ เดี๋ยวเราจะมาลากเพิ่มหน่อยนะ ไม่รู้การ์ดมันจะไหวขนาดไหนนะครับ ลองอัดไปที่ สองพันสองร้อย นะครับ ดูว่าขึ้นหรือเปล่าเนาะ เออ แล้วถ้าของเพื่อนๆคนไหนขึ้น minimal hash rate is not set นะครับ ให้ไปเซตที่ watchdog ตรงนี้นะครับ ใส่แนวนี้นะ หรือว่าใส่เป็นอัลกอริทึมตรงนี้เลยก็ได้นะครับ eth เนี่ย setting เป็นตัวตัวนี้วิ่งเท่าไหร่นะ สี่ร้อย นะ อ่ะ ผมก็ตั้ง watchdog ไว้ว่า สี่ร้อย ต่ำกว่า สี่ร้อย ให้ reboot ประมาณนี้นะครับ กด apply ปุ๊บ อ่า เรียบร้อย คือ hash rate ช่วงแรกเนาะ มันจะสวิงขึ้นไปก่อนนะ แล้วก็มันจะลงมาคงที่เนี่ยแหละ ประมาณ ห้าสอง ห้าสาม อยู่ในช่วงประมาณนี้นะ ถ้าเท่าที่ลองนะครับ หรือถ้าเกิดดันเมมมากกว่านี้เนาะ มันก็วิ่งขึ้นถึง ห้าสี่ ได้อยู่นะครับ ก็ขึ้นกับการ์ดของเพื่อนๆนะ ว่าอดทนได้ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะดันไปให้ดูเลยนะครับ สองพันหกร้อย เพิ่มคอเป็น หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ บางใบก็อาจจะไม่ไหวนะ แต่ถ้าใบไหนไหวเนาะ มันจะวิ่ง ห้าสี่ ห้าห้า ประมาณนี้นะครับ ก็แล้วแต่แบรนด์นะ แล้วแต่ branding อย่างที่ผมลองมาแล้วเครื่องหนึ่งเนาะ อันนี้นะ ก็วิ่งอยู่ ห้าสิบสี่จุดแปด ห้าสิบสี่จุดเจ็ด อยู่ช่วงนี้นะครับ เนี่ย มันก็วิ่งดีอยู่นะ แปดใบก็วิ่งประมาณนี้เลยเนี่ย อันนี้ gminer นะครับ วิ่งยาวๆปื๊ดเนี่ยนะ กราฟแบบตรงๆนะครับ ไม่ต้องปวดหัวมานั่งหาว่า เอ๊ะ มันต้องคีย์คำสั่งอะไรอะไรประมาณนี้แหละเนาะ อ่ะเนี่ยนะ เครื่องนี้ก็น่าจะไหวเหมือนกันเนาะ เอาเฮ้ย อันนี้แสดงว่าเครื่องมันทนไม่ไหวเนาะ ค้างไปเลย ค้างไหม ค้างไปแล้วนะครับ ถ้าเป็นถ้าเป็นแนวนี้เนาะก็แสดงว่ามีบางการ์ดเนาะมันทนการ overclock ของเราไม่ไหวนะครับ ก็มันก็ทำการ reboot ตัวเองหรืออะไรเงี้ยนะครับ หรือมันก็ค้าง hang ไปเลยนะครับ ก็ reboot เครื่องนะ ไม่มีอะไรนะครับ เพื่อนๆก็ต้องไปจูนหาจุดสมดุลของ rig ของเพื่อนๆนะครับว่า memory ประมาณไหนนะครับ แต่ถ้าให้ผมบอกนะครับ กลางๆเนี่ยก็คือ ขุด Ethereum ตอนนี้เนาะก็ start start ที่นะครับ สองสอง สองพัน นะครับ สองพัน memory สองพัน เนี่ยวิ่ง ห้าสิบ บวกอยู่แล้วนะครับ วิ่งอยู่ประมาณ ห้าสิบสอง แล้วก็เพิ่มไปนิดๆหน่อยๆนะ สองพันสอง สองพันสี่ ค่อยๆไต่ไปนะครับ ดูว่าเครื่องของเพื่อนๆไหวขนาดไหน อันนี้มันไม่ไหวเนาะ ก็ลดลงมาเหลือ สองพันสองร้อย นะครับ แล้วก็เดี๋ยวรออีกทีหนึ่งนะ อ่า ประมาณนี้เลยเนาะ อันนี้เครื่องแฮงไปละ <laughs> อ่า เดี๋ยว เปิดให้ดูอีกทีนะ นี่นะ setting บางเครื่องเนาะ อย่างอันนี้เป็น เอ็ม เอส ไอ อืม น่าจะเป็นรุ่นไหนไม่รู้เหมือนกันนะ เอ็ม เอส ไอ something นะ เนี่ยนะ ก็ วิ่งอยู่ ห้าสิบสี่จุดเจ็ด ห้าสิบสี่จุดแปด อยู่ช่วงนี้นะครับ สูตร overclock ก็ประมาณนี้เลย หนึ่งพันห้าร้อย กับ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ power ปล่อยไหลไปเลยนะครับ ก็ตามนี้เลย โอเค จบแล้วจบแล้ววันนี้นะ ก็ท้ายคลิปนะครับ ขอสรุปอย่างเงี้ยครับ ตัว gminer นะครับ ออกเวอร์ชันใหม่เป็น สองจุดหกแปด เวอร์ชันนี้เนี่ยก็ปลดล็อกนะครับ เป็นแบบ partial unlock นะครับ ตัวการ์ด แอล เอช อาร์ ทั้งหมดเลยนะ ผมลองมาหลาย ๆ รุ่นแล้วเนี่ย มันปลดล็อกได้ทุกตัวเลยนะครับ แล้วก็ แรงขุดที่ได้เนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับ แต่แรงขุดเนี่ยออกมานิ่งนะครับ แล้วก็เราไม่จำเป็นต้องไปคีย์ตัว argument อะไรเพิ่มเติมเลย มัน auto detect auto ทุกอย่างนะครับ เพียงแค่ให้เรานะครับหนึ่งเลยก็คือไปโหลดเวอร์ชันใหม่มานะครับ ถ้าเป็นใน HiveOS ก็ไปอัปเดตตัว ตัว HiveOS ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ หรือถ้าเป็น Windows นะครับ ก็ไปดาวน์โหลดตัวใหม่มานะครับ อันที่สองนะครับ ก็คือต้องลง driver เป็น สี่เจ็ดศูนย์ ขึ้นไปนะครับ ใน HiveOS ผมทำให้ดูแล้วเนาะว่าวิธีการเนี่ยให้ทำตามนี้นะครับ ใครทำไม่ได้ก็ย้อนกลับไปดูคลิปได้เลยนะครับ ส่วนถ้าใน Windows นะก็ไปดาวน์โหลด driver เวอร์ชันอัปเดตมานั่นแหละนะครับ อันที่สามนะครับก็คือมา set flight sheet หรือว่าถ้าในฝั่ง Windows ก็คือคีย์ชุดคำสั่งเนี่ยก็คีย์แบบปกติได้เลยนะ เอาแบบธรรมดาใส่เลขกระเป๋าเข้าไปใส่ worker ตั้งตัว pool ให้เรียบร้อยนะครับ แค่นี้นะได้แน่นอนนะครับ แล้วก็กด run ได้เลยนะเออทีนี้ก็เหลือแค่ปรับแต่งจูน overclock คิดว่าน่าจะได้กันนะ แรงขุดเนี่ย ถ้าเป็น สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti เนาะอยู่ที่ ห้าสิบ บวกแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดเป็นเอ่อแปดสิบ สามศูนย์แปดศูนย์ Ti เนี่ยก็อัปเกรดวิ่งอยู่สักประมาณ แปดสิบสองถึงแปดสิบสี่ ประมาณนี้นะครับ เท่าที่ผมลองจูนดูนะครับ ก็ขึ้นกับการระบายความร้อนนั่นแหละนะเออคือแต่ละคนแต่ละใบแต่ละการ์ดเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ ก็ไปจูนกันเองได้เลยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครคิดว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ แล้วก็ติดกระดิ่งกันด้วยทุกคนนะครับ ท้ายคลิปนะครับ ผมก็ขออนุญาตฝากร้านเหมือนเดิม iPitch Studio ใน Shopee นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนจะประกอบแท่นเองเนี่ย ก็อย่าลืมไปอุดหนุนตัวแท่น Rig Password กันได้นะครับ โอเค ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับผม